นิทานพื้นบ้าน แก้วหน้าม้า นางแก้วหน้าม้าเป็นธิดาสามัญชนชาวเมืองมิถิลา เหตุที่นางมีชื่อเช่นนี้เพราะก่อนตั้งครรภ์ผู้เป็นมารดาได้ฝันว่าเทวดานำแก้วมาให้ พอให้กำเนิดบุตรสาวเลยตั้งชื่อว่า แก้ว แต่เนื่องจากใบหน้าเหมือนม้าชาวบ้านเรียกว่านางแก้วหน้าม้าเรื่องมีอยู่ว่านางแก้วเก็บว่าวได้นางแก้วดีใจจะเก็บไว้เล่นเองเมื่อพระปินอตามมาขอว่าวคืนนางแก้วขอสัญญากับพระโอรสว่าต้องมารับนางเข้าวังไปเป็นมเหสีพระปินอรับปากเพียงเพราะหวังอยากได้ว่าวคืนรออยู่หลายวันไม่เห็นพระปินอทองมารับนางแก้วจึงเล่าเรื่องให้พ่อกับแม่ฟังและขอให้ไปทวงสัญญาเมื่อพ่อแม่ไปทวงสัญญากับพระปินอท้าวภูวดลกริ้วตรัสให้นำตัวไปประหารแต่พระนางนันทาได้ทัดทานพร้อมเรียกพระโอรสมาสอบถามพระปินอทองยอมรับว่าสัญญาจะให้มาอยู่กับเขาเมื่อพระปินอทองสัญญาแล้วพระนางนันทาสั่งให้ไปรับตัวนางแก้วมาอยู่ในวังครั้งไม่มีวอทองมารับสมกับตำแหน่งมเหสีนางแก้วก็ไม่ยอมไปจนในที่สุดนางแก้วได้นั่งในวอทองพร้อมกับแต่งตัวสวยพริ้งพออามาถึงวังหลวงท้าวภูวดลกับพระปินอทองเห็นนางแก้วรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดกริยามารยาทกระโดกอกระเดกอก็ทนไม่ได้คิดหาทางกำจัดนางแก้วแต่พระนางนันทานึกเอ็นดู นางแก้วเข้าวังมาไม่นานท้าวภูวดลกับพระปินอทองหาทางกำจัดนางแก้วโดยให้นางแก้วไปยกเขาพระสุเมนมาไว้ในเมืองภายในเจ็ดวันหากทำไม่สำเร็จจะต้องได้รับโทษประหารแต่ถ้าทำได้จะจัดพิธีอภิเษกสมรสกับพระปินอทองนางแก้วออกไปตามป่าเสี่ยงสัตว์อธิษฐานกับเหล่าทวยเทพว่าหากตนเป็นเนื้อคู่ของพระปินอทองขอให้พบเขาพระสุเมนเดินทางต่อไปอีกสามวันพบพระฤาษีรีบเข้าไปกราบและเล่าเรื่องราวทั้งหมดพระฤาษีมีใจเมตตาจึงช่วยถอดหน้าม้าออกให้นางแก้วกลายเป็นหญิงที่งดงามโสภาแล้วเสกหนังสือเป็นเรือเหาะให้ลำหนึ่งพร้อมมอบอีโตไว้เป็นอาวุธนางแก้วจึงสามารถไปยกเขาพระสุเมนมาถวายท้าวภูวดลได้สำเร็จ ท้าวภูวดลพยายามหาหนทางที่จะเลี่ยงคำสัญญาเลยมอบให้พระปินอทองเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงทัตมาลี ราชธิดาของท้าวพรหมทัตก่อนเดินทางไปพระปินอทองกล่าวว่าถ้ากลับมานางยังไม่มีลูกจะถูกประหารนางแก้วนั่งเรือเหาะตามพระปินอทองไปแล้วถอดหน้าม้าออกไปขออาศัยอยู่กับสองตายายในป่าเมื่อพระปินอทองผ่านมานางแก้วก็ไปอาบน้ำที่ท่าพระปินอทองเห็นเข้าเกิดหลงรักและไปเกี่ยวพาราณสีจนได้นางแก้วเป็นเมียต่อมานางแก้วตั้งครรภ์พระปินอทองต้องการกลับกรุงมิถิลาและได้มอบแหวนให้นางแก้วเพื่อยืนยันว่าเด็กในท้องนางแก้วเป็นลูกของพระปินอทองจริง ขณะเดินทางกลับกรุงมิถิลาระหว่างอยู่ในทะเลเรือสำเภาของพระปินอทองถูกมรสุมพัดเข้าไปในถิ่นยักษ์เมื่อนางแก้วคลอดบุตรชายชื่อว่าปินอแก้วก็คิดจะพาลูกกลับไปหาพระปินอทองโดยได้แวะไปลาพระฤาษีพระฤาษีบอกนางแก้วว่าพระปินอทองอยู่ในอันตรายนางแก้วฝากลูกไว้กับพระฤาษีแล้วแปลงร่างเป็นผู้ชายขึ้นเรือเหาะไปรบกับท้าวพานราชเจ้าเมืองยักษ์จนได้รับชัยชนะนางแก้วในร่างชายหนุ่มจึงเชิญพระปินอทองให้ครองเมืองยักษ์และตนขอเพียงนางสร้อยสุวรรณธิดายักษ์ที่อายุเพียงสิบห้าพรรษาและนางจันทาธิดายักษ์องค์เล็กวัยสิบสี่พรรษาไปเป็นชายานางแก้วพาสองธิดายักษ์ไปหาพระฤาษีแล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมถอดรูปให้ดูสองธิดายักษ์รับปากว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนางแก้วจึงพาสองธิดายักษ์มามอบให้พระปินอทองต่อมาพระปินอทองเดินทางกลับเมืองมิถิลาพร้อมกับสองธิดายักษ์ นางแก้วได้พาลูกกลับมาเฝ้าพระปินอทองท้าวภูวดลพระนางนันทานางสร้อยสุวรรณและนางจันทาพร้อมกับกราบทูลว่าพระปินอแก้วเป็นพระโอรสของพระปินอทองกับนางแก้วพระปินอทองกับท้าวภูวดลไม่เชื่อนางแก้วเลยมอบแหวนที่พระปินอทองเคยอมอบให้ในร่างนางมณีรัตนานางสร้อยสุวรรณและนางจันทาช่วยกันเลี้ยงดูพระปินอแก้วแถมยกมือไหว้นางแก้วพระปินอทองสงสัยว่าไปมีลูกกับนางแก้วได้ตั้งแต่เมื่อไร ท้าวกายมาศผู้ครองนครไกรจักเป็นญาติของท้าวพานราชซึ่งถูกแก้วสังหารและนางสร้อยสุวรรณกับนางจันทากลายเป็นชายาของพระปินอทองก็เกิดแค้นใจยกทัพมาที่เมืองมิถิลาพระปินอทองไม่ชำนาญการรบนางสร้อยสุวรรณและนางจันทาแนะว่าให้ไปขอความช่วยเหลือจากนางแก้วหน้าม้าพร้อมบอกใบ้ให้รู้ความจริง พระปินอทองรีบไปง้อขอคืนดีกับนางแก้ว นางแก้วยอมช่วยเพราะเห็นแก่พระนางนันทา โดยแปลงร่างเป็นชายหนุ่มถืออีโต้ไปเฝ้าพระปิ นอทองโดยบอกว่าพี่แก้วให้มาช่วย นางแก้วไม่สามารถทำอะไรท้าวประกายมาศได้ เพราะท้าวประกายมาศมีฤทธิ์รักษาแผลได้ นางแก้วจึงขี่เรือเหาะข้ามศีรษะท้าวประกายมาศทำให้มนต์เสื่อมจึงสามารถจัดการได้พอชนะศึกแก้วในร่างของชายหนุ่มขอลากลับทันที พระปินอทองจึงมั่นใจว่าต้องเป็นนางแก้วแน่นอนจึงตามไปหาที่ห้องกล่าวง้องอนนางแก้วหน้าม้าก็ทำเป็นเล่นตัว พระปินอทองแกล้งทำทีเชือดคอตายนางแก้วจึงยอมใจอ่อนถอดหน้าม้าออกเมื่อความทราบถึงท้าวภูวดลและนางนันทาก็ดีพระทัยจึงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้นางแก้วเป็นมเหสีของปินอทองอย่างเอิกเกริกพร้อมทั้งกับนางแก้วได้ชื่อใหม่ว่า นางมณีรัตนา นางแก้วจึงให้คนไปรับพ่อกับแม่มาลียงดูอย่างมีความสุขในวัง ต่อมาไม่นานนางแก้วก็ตั้งครรภ์อีกครั้งแล้วได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อคิดที่ได้จากเรื่องรูปร่างหน้าตาไม่ใช่อุปสรรคสำคัญที่จะทำลายความหวังของเราได้อย่ามองคนแค่เพียงภายนอกคนดีไม่ใช่ดูที่รูปร่างหน้าตาแต่อยู่ที่นิสัยและจิตใจทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคนเราต้องมีความอดทนเข้มแข็งเสียสละและรู้จักให้อภัย